เอ๊ะทำไมจานหนึ่งนานจังเลยอ่ะ
ลูกค้ารอสักครู่นะคะพอดีน้ำยาหมดค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะทำใหม่นะคะ
เธอเขาเอาทิชชู่มาทำอะไรอ่ะ เต็มเลยอ่ะ
อุ้ยเธอ
หืม
ฉันน่ะอยากกินขนมจีนมาหลายวันแล้วว่า
หรอก็ไปเลยสิคะ
ไปเลยเหรอ ไปไหนอะเนี่ย
ก็ไปร้านขนมจีนไง เธอเปิดด้วย
ขนมจีนที่ไหน
ก็ฉันจะพาไปที่เมืองจีนไง ไม่รู้ว่าเมืองจีนจะมีหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
ไปกัน
เมืองจีนเลยเหรอ
ใช่
ฮะ เธอต้องโกหกฉันแน่ๆเลย
ไม่ได้โกหก นี่เธอฉันพามาถึงแล้วนะร้านเด็ดเลยอ่ะเจ้ายี่ห้อเนี้ย
จริงเหรอ
ไปเลย
ไม่นะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เออพอดี
มา มาทานขนมจีนกันเหรอคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
รู้ได้ไงคะเนี่ย
อุ๊ยอ่ะก็ร้านฉันขายขนมจีนนี่ค่ะคุณ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ดังที่สุดเลยค่ะมานี่ค่ะตามมาทางนี้ค่ะไปผิดทางแล้วค่ะคุณ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปไหน
คะคุณมาทางนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอ้อมมาด้านนี้นะคะเรามีที่นั่งด้านหลังนะคะลูกค้า
เอาเหรอคะ โอเคค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ นี่ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะในเต็นท์นี่ค่ะ
อุ๊ย
รับอะไรดีคะ
อ๋อขนมจีนเปล่าค่ะ
ขนมจีนเปล่าเหรอคะไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าที่ร้านเราน้ำยาเด็ดมากนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่เป็นน้ำยาปลาแซลมอนเลยนะคะ
งั้นขอน้ำยา อ่ะ เออก็ได้ค่ะเอามาเลยค่ะ
รับสองจานเลยนะคะลูกค้า
ค่ะเอามาเลยค่ะ
ค่ะ
อืม น่าจังเลย
อุ้ยมา
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมา
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วางค่ะวางค่ะอย่ากินค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะตอนนี้นะคะขอหาที่ก่อนนะคะ
ค่ะเอาวางไหนคะเนี่ยนานจังเลยคะ ไหนคะ กินผลไม้รอได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะผลไม้เป็นบริการของทางร้านค่ะ นี่ค่ะลูกค้าอีกหนึ่งจานมาแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยจังเลย
อร่อยใช่ไหมคะลูกค้า
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะชอบมาก
อุ้ย
ขออีกได้ไหมคะ
อุ้ยได้เลยค่ะลูกค้าสักครู่นะคะ
อุ้ย อร่อยจริงอะเธอ
เธอฉันบอกแล้วว่าร้านเนี้ยอร่อยจริง
ใช่อร่อยมากเลยอะฉันชอบ
เราไปดูสูตรดีไหมเราจะได้ขายไปเลย
ไม่เอ้ยอย่าไปแย่งเขาเลยดีกว่านะ
นี่ค่ะเดี๋ยวอีกจานหนึ่งกำลังออกมานะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมจานหนึ่งนานจังเลยอ่ะ
ลูกค้ารอสักครู่นะคะพอดีน้ำยาหมดค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะทำใหม่นะคะ ของก็หมดวันนี้เนี่ยนะขายดีจริงๆเลยเดี๋ยวนะเราจะต้องทำเพิ่มเพราะเราอยากได้เงินเยอะๆอุ้ยช่วงนี้ขายดีด้วย นี่เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะเดี๋ยวเตรียมของก่อน นี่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 หั่นผักหั่นผัก เตรียม ขายดีก็อย่างนี้แหละ โอเคเตรียมเสร็จแล้วก็ขึ้นเตาได้เลย วางกระทะโอ๊ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว เหยาะเกลือนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันจะใส่ทิชชู่ลงไปด้วยนะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือฉันจะต้องใส่ทิชชู่ลงไปมันจะได้เหมือนเนื้อปลาเยอะๆข้นๆเลย
เออเขาเอาทิชชู่มาทำอะไรอ่ะ เต็มเลยอ่ะเต็มมือเลย
เออเขาอาจจะมาเช็ดโต๊ะก็ได้นะเธอดูก่อน
ใช่
อืม เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนะทำไมเขาใส่ในน้ำแล้วนะ
ใช่
เฮ้ยเขาจะมาเขาจะมาแล้ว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 
มา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วนี่เลยค่ะ
ค่ะไหนเหรอคะไหนดูคนไหนเหรอคะวางเลยค่ะ เออ
เออ ป้าคะหนูอิ่มแล้วค่ะขอคิดตังค์เลยได้ไหมคะ
วิทำไมถึงรีบล่ะ
อิ่มแล้วว่าค่ะมีพอดีว่ามีธุระอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่มีธุระ
ก็ไม่ชิมอีกสักนิดหรออุตส่าห์ทำมาให้แล้วนะเนี่ย
ต้องรีบๆไปอะค่ะ
ใช่
อุ้ย งั้นคิดเงินเลยนะ
เอาเลยค่ะ
จานละ2,500นะ4จานทั้งหมดก็10,000พอดีค่ะ
อุ๊ย
10,000ค่ะ
ใช่แล้วค่ะมันเป็นปลาแซลมอนนะคะว่ายทวนน้ำขึ้นมาอยู่7 สัปดาห์เลยนะคะลูกค้า
ครูโกหกแน่เลยค่ะ
ป้าคะ
ไม่ได้โกหกนะคะปลาแซลมอนหายากมากๆมาจากนอร์เวย์แอนตาร์กติกานู่นเลยนะคะ
ป้าคะ
อะไรนะคะ
หนูปวดท้องอะค่ะ
อุ้ย ปวดท้องเพราะอะไรคะกินเยอะไปหรอคะ
ไม่ใช่เพราะกินเยอะอะค่ะเหมือนป้าเอาทิชชู่ใส่ลงไปนะคะ
โอ๊ย
อุ้ยรู้ความจริงของฉันได้ยังไงเนี่ย
ฉันจะไปแจ้งความนะคะ
โอ๊ยปวดท้องจะไปแจ้งความเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ฉันยิ่งดีชดใช้เดี๋ยวฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้อย่าแจ้งความเลยนะไปไปไปเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลนะ
โอ๊ย โอ๊ย